สวัสดีค่ะ พบกับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูไข่เจียวปลาร้า เป็นอีกหนึ่งเมนูไข่เจียวที่อร่อยรสชาติไม่เหมือนใคร รสนัวอร่อยกลมกล่อมไม่ว่าจะกินกับข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสวยก็เข้ากัน แถมใส่เครื่องต่างๆลงไปได้จัดเต็มมากเลยนะคะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นแม่ลุงก็จะเอาหอมแดงมาซอยเตรียมไว้ก่อน สูตรนี้แม่ลุงจะใส่เป็นหอมแดงลงไปด้วย แม่ลุงจะใส่หอมแดงลงไปสักประมาณ 2-3 หัว อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ไข่ไก่เยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคน วันนี้ถือว่าเป็นเมนูล้างตู้เย็นของแม่ลุงเลยนะคะ มีอะไรในตู้เย็นแม่ลุงก็จะใส่ลงไปในไข่ให้หมดเลย ต่อไปนำมะเขือเทศมาหั่น พยายามซอยให้บางๆ หรือว่าหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ ในตู้เย็นก็เหลืออย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ มะเขือเทศก็เหลือแค่ 2-3 ลูก ลูกเล็กๆเอง ต่อไปเอาพริกมาซอย ความเผ็ดปรับตามชอบนะคะ แม่ลุงก็ พริกเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าแช่ในตู้เย็นไว้หลายวันแล้ว พอเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตอกไข่ แม่ลุงใช้เป็นไข่ไก่นะคะ ทุกคนประมาณ 5 ฟอง ใช้เยอะหน่อยนะ เพราะว่าไข่ไก่เป็นเบอร์เล็กสุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบกินไข่ไก่หรือว่าไม่มีไข่ไก่ก็ใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้ น้ำปลาร้ายี่ห้ออะไรก็ได้แม่ลุงใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าน้ำปลาร้าของเราเค็มมากหรือเค็มน้อยนะคะ ใส่ได้ตามชอบ น้ำตาลทรายเพื่อตัดเค็มเล็กน้อย ผงชูรส ผงปรุงรส หมูสับตามชอบนะคะ แม่ลุงก็จะใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเนาะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวจะเจียวไม่เป็นแผ่น ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พอตีส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่เป็นมะเขือเทศซอย พริกซอย หอมแดงซอย พอน้ำมันร้อนก็นำไข่ปลาร้าของเราลงไปทอดเลยนะคะ ทอดให้สุกทีละฝั่งไปเลย พออีกฝั่งสุกดีแล้วก็กลับด้าน ว้าวทุกคนน่ากินมากๆเลยค่ะ มีแอบไหม้นิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูไข่เจียวปลาร้า เป็นอีกหนึ่งเมนูสุดประหยัดเครื่องปรุงน้อยแถมอร่อยมากเลยนะคะ อยากให้ทุกคนลองไปทำกินกันดู รับรองจะติดใจข้าวหมดหม้ออีกแล้วค่ะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ